ใครมีเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2543 พี่จอยรับซื้อ100บาทนะคะ แต่ต้องดูข้อมูลไปพร้อมๆกันแล้วก็ดูกันไปช้าๆ จะได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่พี่จอยรับซื้อเราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับพี่จอยอีกแล้วในเรื่องของเหรียญสะสม วันนี้หัวข้อก็บอกแล้วนะคะว่าเหรียญ1บาทปีพศนี้พี่จอยจะรับซื้อ100บาทเลยทีเดียวสำหรับ1บาทปีพศนี้นะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นั่นเองนะคะ เราไปดูข้อมูลกันแบบช้าๆนะคะ บางคนบอกว่ามีนะคะ แต่ต้องดู รายละเอียดแล้วก็ข้อมูลกันก่อนว่าพี่จอย รับซื้อแบบไหนนะคะ เหรียญนี้ไม่มี ติดอันดับใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ผลิตออกมาเยอะมากมายมหาศาลนะคะ เป็นเหรียญ1บาท ที่ด้านหน้าขอบเหรียญก็จะมีการ ซ้อนกันนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะคะ จะมี2เส้นนะคะ ด้านหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ถ้าใครมีแบบนี้พี่จอยยินดีที่จะรับซื้อ100บาทสำหรับเหรียญ1บาท ปีพศ 2543 นะคะ เราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังของเหรียญปีพศ 2543 เป็นเหรียญ1บาทหมุนเวียน เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เหรียญนี้พี่จอยก็เก็บ ไว้นานมากแล้วนะคะ วันดีคืนดีก็จะ พบเจอแบบนี้นะคะ เชื่อว่า หลายๆคนอาจจะ พบเจอก็อาจจะเป็นได้ถ้าใครมีนะคะ ดูตรงที่ ข้างๆคำว่า1บาทนะคะ ก็จะมีเลขตัวเลขออกมาเป็นเลข3นะคะ30นะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้ามี30เลข0ชิดขอบแบบนี้นะคะ ต้องให้เหมือนแบบนี้เลย พี่จอยยินดีที่จะรับซื้อ100บาทนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ อาจจะพบเจอเงินทอนแล้วก็ ลองพลิกดูด้านหลังปีพศ 2543 ถ้าพบเจอแบบนี้นะคะ มีการปั๊มผิดพลาดแบบนี้ พี่จอยยินดีที่จะรับซื้อจากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ สังเกตดีๆนะคะ เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะคะ ค่ะ ด้านหน้าของเหรียญก็ ไม่มีอะไรหวือหวานะคะ แต่ว่าด้านหลังเพื่อนๆดูนะคะ สวยงามแล้วก็มีการ ปั๊มเป็นเลข 30 นะคะ 30 แบบนี้เลย ปีพ.ศ. 2543 นะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าใครมีนะคะ อย่างที่บอกเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2543 ไม่ได้ติดอันดับเหรียญหายาก เพราะว่ามีการผลิตมากมายมหาศาลนะคะ ถ้าพบเจอ นะคะ มีตัวโค้ดแบบนี้นะคะ โค้ดคำว่า 30 เลข 30 แบบนี้นะคะ ก็ติดต่อพี่จอยมาได้เลยนะคะ Lifestyle by Joy พี่จอยยินดี ยินดีซื้อนะคะ รับซื้อ แต่ต้องให้เหมือนนะคะ ต้องตรวจสอบนะคะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะคะ การซื้อขายเราก็มีการตรวจสอบนะคะ ถ้าเป็นเหมือนอย่างที่พี่จอยบอก พี่จอยยินดีรับซื้อนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะมีโค้ดแบบนี้เลย พี่จอยขอเรียกคำว่าโค้ด 30 นะคะ ถ้าพบเจอแบบนี้ ติดต่อพี่จอยได้เลยนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีรับซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ